เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคน กับผมนายวีรวัฒน์ อิงธิสาร นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา วันนี้จะมาพูดในหัวข้อถ่ายทอดความรู้ครับ ในช่วงฤดูหนาวที่มีหิมะตกหนักในคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด มีอาจารย์พละศึกษาท่านหนึ่ง สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกา เล็งเห็นว่านักกีฬาของเขาไม่สามารถออกกำลังกายที่โล่งแจ้งได้ เนื่องจากมีหิมะตกหนัก เขาจึงคิดค้นหาวิธีการออกกำลังกาย การฝึกซ้อมที่สามารถเล่นในโรงยิมได้ โดยการใช้ตะกร้าแขวนไว้บนฝาผนังที่เหนือกว่าศีรษะ และใช้ลูกบอลโยนลงตะกร้า โดยแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองทีม ทีมละห้าคน โดยที่ฝ่ายไหนทำคะแนนได้มากที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะ และต่อมากีฬาชนิดนี้ได้พัฒนาไปสู่โอลิมปิกและระดับโลก เพื่อนๆพอทราบกันไหมครับว่าคือกีฬาอะไร ครับ มันคือกีฬาบาสเกตบอล กีฬาบาสเกตบอลนะครับ จะมีการแข่งขันอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่ง การแข่งขันแบบห้าคน ประเภทที่สอง การแข่งขันแบบสามคน การแข่งขันแบบห้าคนนะครับ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ตำแหน่ง Point Guard สอง Shooting Guard สาม Small Forward สี่ Power Forward และ ห้า Center การแข่งขันนะครับ จะใช้ลูกบอลเบอร์เจ็ดสำหรับผู้ชาย ส่วนเบอร์หกสำหรับผู้หญิง การแข่งขันบาสสามคนนะครับ จะใช้ลูกบอลเบอร์หกที่มีขนาดเท่าเบอร์เจ็ด สนามที่ใช้ในการแข่งขันนะครับ จะมีความยาว ยี่สิบแปด เมตร ความกว้าง สิบห้า เมตร การแข่งขันนะครับ จะมีอยู่ สี่ ช่วง หรือเรียกว่า quarter สี่ quarter quarter ละ สิบ นาทีในกฎของ ฟีบ้า และ สี่ quarter quarter ละ สิบสอง นาทีในกฎของ เอ็น บี เอ ส่วนเรื่องกฎกติกาการทำฟาวล์ ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือว่าอยากศึกษา สามารถเข้าไปศึกษาได้ที่เว็บไซต์ของสมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ